จริงๆอะเมื่อก่อนอะเตยไม่ได้มีความสุขเตยทำงานที่เตยไม่ชอบแล้วเตยก็มีชีวิตอยู่กับ mindset เดิมๆความคิดเดิมๆเตยไม่ได้เป็นคนมีความคิดแบบนี้เตยเมื่อ1ปีก่อนเตยเมื่อ5ปีก่อนเตยเมื่อ10ปีก่อนไม่เหมือนกันตอนนั้นอะเรายังคิดไม่ได้ เรายังไม่เข้าใจ เราก็ใช้ชีวิตแบบทุกๆสุขๆชินชามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะต้องเจอคนคิดลบมีเรื่องปกติที่เราต้องเจอคนแบบบั่นทอนจิตใจเจอคนที่จะคอยดับฝันเราซะแบบ เหมือนกับถ้าไม่ดับฝันเราวันนี้ชีวิตเขาก็คงจะ ไม่ happy มั้งพอเราแสดงตัวตนอะไรออกไปพอเราแสดงความคิดอะไรออกไปคนในสังคมก็จะมาบอกว่าเฮ้ยอันนั้นมันไม่ work เฮ้ยอันนั้นมันไม่ดีเฮ้ยอันนี้มันไม่ถูกต้องนะมันต้องเป็นอย่างนี้นะพี่อาบน้ำร้อนมาก่อน10น้ำแล้วพี่อาบน้ำร้อนจนตัวไหม้แล้วเนี่ยเห็นไหม คุณเทคนิคในการที่เราจะรับฟังความคิดเห็นจากใครสักคนหลายคน หรือกี่คนก็ตามคุณต้องดูด้วยนะคะว่าคนคนนั้นเนี่ย เขาประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นแล้วหรือยัง อย่างเช่นคุณจะไปขอคำปรึกษากับคนเรื่องการเงินเขาก็ต้องเป็นคนที่บริหารการเงินได้แล้ว และเราก็รับฟังแล้วก็เชื่อฟัง ถ้าคุณจะไปปรึกษาชีวิตคู่กับใคร คุณ ควรไปปรึกษาคนที่ชีวิตคู่เขา success นะคะ ไม่ใช่ว่าชีวิตคู่เขายังตัวไม่รอดเลย แต่แล้วคุณก็ไปเอารับฟังคำปรึกษาแบบนั้นมา ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่อะเรื่องคนอื่นจะใช้หัวก็จริง เรื่องตัวจะใช้ใจก็จริง แต่สุดท้ายแล้วอะเขาก็ไม่มีวิธีที่ดีที่สุดให้คุณหรอกค่ะ คุณถึงต้องตัดสินใจ เรื่องชีวิตคู่เอง อย่าไปหาอะไรคำตอบอะไรก็ตามบนอินเทอร์เน็ต หรือคำคมอะไรก็ตามที่มันไม่ balance กับชีวิต มันไม่มีอะไรที่จะมาบอกคุณได้หรอกว่าคุณต้องทำยังไง คุณต้องเชื่อตัวเองเว้ยเพราะว่ามันมีแต่คุณอะที่รู้ว่าความสุขของคุณคืออะไร และความสุขของคนรอบข้างคุณคืออะไร และความสุขของแฟนคุณคืออะไร มันไม่มีใครรู้นะคะ มันไม่มีใครรู้ อย่าเอาชีวิตตัวเอง อย่าเอาเรื่องครอบครัวตัวเอง อย่าเอาเรื่องความสัมพันธ์ตัวเองไปอยู่บนการตัดสินของคนอื่น อย่าเอาความสุขตัวเอง อย่าเอาชีวิตตัวเอง อย่าเอาความฝัน อย่าเอาเป้าหมาย ไปวางให้ใครสักคนเนี่ยมาทำลายมัน คุณต้องเรียนรู้เรื่องของการที่พูดในสิ่งที่ควรพูด พูดความจริง พูดกับคนที่พูดได้ พูดเรื่องไหนกับใคร คุณต้องรู้ เพราะมันเป็นการ safe zone ให้ตัวเอง มันเป็นการที่คุณจะมีพื้นที่ปลอดภัยให้กับจิตวิญญาณของคุณ <laughs> อยากโซมาก คำว่าจิตวิญญาณนะดูแบบ <laughs> ลึกซึ้งอะลึกซึ้งอะเตยจะแชร์มุมมองของเตยในการที่ค่อยๆเรียนรู้เรื่องการอยู่คนเดียวแบบให้มีความสุขแบบตอนนี้เตยบอกเลยว่าเตยมีความสุขกับตัวเองมากมากจริงๆ มากแบบที่ ไม่เคยมีความสุขเท่านี้มาก่อนแม้ว่า ในอดีตอ่ะก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเป็นตัวเองแล้วก็แคร์คนรอบข้างเนี่ยน้อยเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเราให้ความสำคัญกับตัวเองค่อนข้างมากอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่มีเป้าหมาย ถึงแม้ว่าบางเป้าหมายมันจะ
ไปไม่ถึง
<laughs> แต่ก็ไม่ทิ้งความฝันอันสูงสุดของเตยอะไรอย่างเงี้ย
เงียบด้วย ดูที่ไหน
โอ้ใครบอกให้หลานอยู่โรงเรียน <laughs> น่ะมาสัมภาษณ์หน่อย มาสัมภาษณ์เด็ก5 ขวบหน่อยว่า สอบถามหน่อยนะคะสำหรับความสุขของน้องเนยคืออะไรคะ โทรศัพท์ <laughs> น้องเนยสามารถอยู่คนเดียวได้ไหมคะ
ไม่ใช่
ทำไมอะคะ
ไม่ได้
เพราะอะไร เพราะอะไร
ยังไม่เจอ
ฮะ
ยังไม่โต
ยังไม่โตเหรอถ้าโตอยู่คนเดียวได้ไหม อยู่คนเดียวได้ไหม ทำไม
ก็ไม่ได้อยู่ดี
เพราะอะไร
อยากตัวสูงเท่าแม่
อยากตัวสูงเท่าแม่เหรอแล้วถ้าตัวสูงเท่าแม่แล้วเกี่ยวอะไรกับอยู่คนเดียว
ก็จะไปทำงานช่วยแม่เอง
อุ้ย อภิตชาติอภิตชาติบุตรมากำเนิด ไปช่วยแม่เหรอ